ดีนะคะ วันนี้เช้านี้ทำทอดปลาทูค่ะ ทอดปลาทูไปกินค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักบ่ทอดปลาทูนะ ทอดปลาทูจากแม่กลองนะคะ ปลาทูเจ้านี้อร่อย ปลาทูเจ้านี้จะอร่อยมาก ทำเป็นปลาทูมาจากแม่กลอง ที่ตลาดใกล้บ้าน จ้ะ ทอดปลาทูแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ที่นะ ไอหอกไอ ทูทูค่ะ ชีวิตประจำวันนะคะ ทำกับข้าว แล้วก็ไปขายของค้าขาย นะคะ เดี๋ยวก็สุกละ ลดไฟละ เดี๋ยวมันก็สุก ปลาทูแซ่บด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อาหารกรอบ ทอดปลาทูไปกินค่ะ ก็ไปจ้ำปลาแดกเครื่องตัว ปลาแดกเครื่องอยู่ในตู้เย็นค่ะนะ นี่ นี่ พ่อบ้านออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง นี่สัมภาระในตู้เย็นพูน อันนี้ปลาร้า เฮ็ดไว้แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้มันจั่งแซ่บ อันนี้จะไปกินค่ะ นะ อาหารอยู่ในตู้เย็นนะ เพียบเลย เอา ลืมเอาอันนี้ใส่ ไอ้พริกผงนี่ยังเอาใส่ช่องฟรีซเลยนะคะ พริกผง ข้าวคั่ว อะไรทุกอย่าง ข้าวคั่วนี่ก็ใส่อันช่องฟรีซ พริกนี่ก็ใส่ช่องฟรีซ ทุกอย่างใส่ช่องฟรีซหมด รสชาติมันจะเหมือนเดิมเวลาเราออกมาทำกิน เดี๋ยวก็จะ ข้าวนี่เดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็นิ่มละ พลิกอีกรอบก่อน พลิกอีกรอบแล้วก็เอาละ ต้องให้มันไม่หลายนะคะเนาะ ลดไฟละ ลดไฟให้อ่อนๆ จ้า พอแล้ว ให้มันกรอบจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ มันก็พอแล้วล่ะ ปิดไฟ เราก็จะพักขึ้น เราก็จะเอาละ มันกรอบแล้วค่ะ มันจะแม่คีบดีกว่า นี่ค่ะ ชีวิตประจำวันทำกับข้าว นู่นนี่นั่นก็ว่าไป นี่ พอแล้วก็แบบนี้ ปิดไฟละ มันก็จะ เอาขึ้นละ กินค่ะ มันสะเด็ดน้ำมัน ปิดไฟ สะเด็ดน้ำมัน ปลาทูสี่ตัวนะคะ ทอดไปกินแล้วก็ปลาแดกเครื่องนี่ค่ะ แช่ใส่ช่องฟรีซไว้ ไปจ้ำกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ตัวเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยอย่าบอกใครนะคะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ